แฟนๆ Coreball Cafe ฮะ ยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อคืนนี้ฮะก็เป็นไปตามคาดนะฮะแชมป์ตกเป็นของเปแอสเชครับนั่นหมายความว่า 12 ปีล่าสุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะได้แชมป์ซูเปอร์คัพถึง 11 ครั้ง แต่ว่า 11 ปีล่าสุดมีถึง 8 ปีนะฮะที่จบลงใน 90 นาทีด้วยผลเสมอเมื่อคืนก็เสมอกันในเวลา 90 นาที 2-2 และเปแอสเชยิงจุดโทษแม่นกว่านะฮะ 3-2 ชนะไปโดยสเปอร์นำ 2-0 ในเวลาปกติและนำ 2-0 ในช่วงการยิงจุดโทษครับแต่เปแอสเชก็กลับมาได้แสดงเห็นถึงจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆนะฮะครึ่งแรกสเปอร์เหนือกว่าชัดเจนนะฮะ หลังจากที่ปล่อยให้เปแอสเชครองบอลก็ใช้ความฟิตที่มีมากกว่าซึ่งในแมวบอกว่าสเปอร์เนี่ยเตรียมทีมมาราว1เดือนเปแอสเชเนี่ยอาทิตย์เดียวเอง มันเห็นผลนะฮะ เปแอสเชเล่นไม่ออกแล้วสเปอร์ขึ้นนำจากการยิงซ้ำของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเซนเตอร์แบ็ก ในนาทีที่ 39 ต้นครึ่งหลังฮะยิ่งนำ ขาดเลยฮะ 2-0 นะจากคริสเตียนโรเมโรลูกมงก็ทำท่าว่าจะสบายนะ แล้วแมวก็มานอนคิดว่าจุดที่สเปอร์แพ้นี่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ความยอดเยี่ยมของ เปแอสเช นะตัวสำรองด้วยนะครับตัวสำรอง เปแอสเช ดีกว่าตัวสำรองของสเปอร์นะเอางี้ดีกว่านาทีที่ 72 เนี่ยเปลี่ยน2คนนะสำหรับสเปอร์นะฮะ เอาริชาร์ลิซอนออกส่งโดมินิกโซลันกี้ลงไปแทนก็เข้าใจได้ฮะริชาร์ลิซอนนี่เกมนี้เล่นโคตรดีนะเก็บบอลได้พลิกไปเองได้ยิงไกลทุกอย่างนะทำให้เกมรับของเปแอสเชเดือดร้อนนะเอาโซลันกี้มาแทนในช่วง 18 นาทีสุดท้ายโซลันกี้ก็ ทำได้ดีในระดับหนึ่งฮะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าริชาร์ลิซอนดีกว่าแต่คนที่เปลี่ยนออกไปแล้วนะแมวใจหายนะ คือชูเอาปาลินญานะฮะแล้วส่งอาชีเกรลงไปไม่ได้ว่าอาชีเกรนะแต่ปาลินญาแม่งเล่นโคตรดี เกมรับช่วยทำให้บอลไปถึงแผงกองหลังช้าลงนะฮะพอไม่มีปาลินญานี่เปเชแม่งเล่นไหลลื่นเลยอยู่ข้างเดียวเลยเห็นไหมฮะ แต่คนที่น้าแมวเห็นแล้วลงไปน้าแมวโมโหนะคือไอ้มาติสเตลเนี่ยโอ้ไปแทนโมฮัมเหม็ดคูดุส แตลนี่ไม่เอาลงมาดีกว่านะไม่ช่วยวิ่งไล่เลยไล่ก็ไล่ไม่สุดไล่ไปงั้นๆนะฮะทำให้เปเชเล่นสบายเลยครับโคตรเสียดายเลยการเปลี่ยนตัวที่ผิดพลาดนะแต่จริงๆน้าแมวไม่ได้โทษแฟรงค์นะฮะก็เข้าใจได้นะรวมทั้งการเอาเบิร์กวาลงมาแทนซาคือคนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยฮะริชาร์ลิซอนปาลินญาคูดุสซานี่แม่งเล่นโคตรดีเลยออกหมดเลยนะฮะแต่ก็ต้องเข้าใจได้เพราะว่านักเตะแต่ละคนนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะฟิตเต็มร้อยนะ ในขณะที่เปเชเขาส่งอีคังอิน กอนซาโลรามอสลงไปเห็นไหมฮะ อีคังอินแม่งยิงโคตรคมกอนซาโล รามอสก็หม่งดี มีสัญชาตญาณกองหน้านะวิ่งเข้าไปจังหวะนั้น น้องแมวคิดว่าสเปอร์ทำดีที่สุดแล้วนะฮะไม่โทษนักเตะไก่นะฮะแล้วก็ไม่โทษโทมัสแฟรงค์ เรายกเครดิตให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ พวกเขา ยืนยันผลงานนะครับว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก ทีมหนึ่งนะเอา1 ใน 3ของโลกในเวลานี้อย่างแน่นอนนะในเรื่องของสโมสรนะ ขนาดซ้อมแค่อาทิตย์เดียวแล้วสถานการณ์ตกเป็นรอง 2-0 ในเกมปกติ ตกเป็นรอง 2-0 ในการดวลจุดโทษโอ้โหโดยเฉพาะผ่านนาทีที่ 80 ไปแล้วยังโดนนำอยู่ 2-0 เลยเขามาทำนาทีที่ 85 กับนาทีที่ 90 บวก 4 ไปเช จิตใจจะต้องแข็งแกร่งระดับไหนนะสเปอร์ต้านไม่อยู่จริงๆนะฮะเสียดายแทนนักเตะไก่นะใกล้เคียงต่อการเป็นแชมป์ซูเปอร์คัพอย่างที่สุดนะฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบอลจบตี 4 กว่าแล้วสเปอร์แพ้แบบนี้นะแมวคิดว่าตัวเองนอนไม่หลับแน่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ น้าแมวไม่เอาตัวเองไปดิ่งแบบนั้นละเดี๋ยวแฟนบอล วัยรุ่นบางท่านจะเข้าใจอย่าไปดิ่งจนแบบว่าเสียสุขภาพนะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเปแอสเชส่วนสเปอร์เลยเห็นแล้วว่าโทมัสแฟรงค์มีของนะ แล้วรอลุ้น เอาเอเซ่ซาวินโยมานะฮะฤดูกาลหน้าสเปอร์สามารถลุ้น อันดับ 4 ได้นะ4 5 6นะฮะเพื่อที่จะไปยุโรปอีกปีหนึ่งนะครับ เราลุ้นแชมป์บอลถ้วยสักรายการนะ FA ครับหรือว่าลีกครับแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วนะฮะเสาร์นี้เปิดสนามเจอเบอร์ลี่น้องใหม่ที่ลอนดอนนะฮะ3 ทุ่มสนุกแน่นอนครับสำหรับแฟนๆน้องไก่ ส่วนฟุตบอลในวันนี้ฮะน้าแมวมองไปที่ยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดที่2ฮะบอลที่ได้เปรียบทั้งหมดเลยอย่างบราก้าบรานและ FCSB ฮะจะทำได้ดีทั้งหมดครับผม